สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะ วันนี้อากาศเริ่มเย็นอีกแล้ว วันนี้เอาก็มี เรื่องราวดีๆจากเพจเพจหนึ่งซึ่งไปอ่านเจอแล้วก็เอ้ยมันโอเคอ่ะก็เลยอยากมาแชร์ให้พี่ๆทุกคนได้ฟังกันเนาะเดี๋ยวขออนุญาตแชร์สไลด์สักครู่ค่ะ เรื่องราวนี้อัพได้มาจากเพจที่ เขาใช้ชื่อว่ากูนี่แหละคือเซลล์ร้อยล้านนะคะ เรื่องราววันนี้ค่ะเขาบอกว่าเวลาที่เราเจอลูกค้าใหม่แล้ว เราขอนัดเข้าไปคุยนำเสนองานกับลูกค้าแล้ว หลังจากนั้นเราทำอะไรต่อ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์มันออกมานะคะ เขาบอกว่าการหวังผลที่สามารถวัดผลได้ก็คือการนำเสนอที่ทำให้ลูกค้าประทับใจมีความชอบและก็เห็นว่าสิ่งที่เรานำเสนอนั้นมันเป็นประโยชน์ต่อตัวธุรกิจของเขาเองนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้มาซึ่งการ เสนอราคา เขาบอกว่าถ้าเราได้เสนอราคาไปแล้ว ถือว่าเราประสบความสำเร็จไปแล้ว 50% แล้วอีก 50% ที่เหลือเราจะทำยังไงให้มัน ประสบความสำเร็จได้ 100% นะคะ ข้อที่1ค่ะ เขาบอกว่าต้องใช้กฎ 24 ชั่วโมง หรือรับปากอะไรไว้ต้องทำให้ได้นะคะ กฎ 24 ชั่วโมงคือเราบอกลูกค้าไว้ว่าเราจะส่งอะไรให้ จะทำอะไรให้ ควรจะส่งภายใน 24 ชั่วโมง หรือรับปากแล้วว่าสิ่งที่ เรานำเสนอวันนั้นเราสามารถทำได้ ก็ต้องทำให้ได้ตามนั้น ข้อ2ค่ะวางแผนติดตามงานอย่างเป็นระบบ เข้าไปแล้วนำเสนอแล้ว และหลังจากนั้นเรา วางแผนว่าเราจะทำอะไรต่อ เราต้องติดตาม สิ่งที่เราวางแผนไว้นะคะ ข้อที่3ค่ะ Feedback ของลูกค้าคือสิ่งสำคัญที่สุดที่จะต้องติดตาม ไม่ว่าจะ Feedback ในทางที่ดี หรือว่าปัญหาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ทุกคำ Feedback ของลูกค้าเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องติดตามและก็รายงานผลให้ลูกค้าได้ทราบ วันนี้มี complain มา เราต้องติดตามแล้วก็ Update ลูกค้า ให้ทันนะคะ ให้ทันท่วงที 4 นะคะ Sales Report หรือว่า CRM ก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่สำคัญในการติดตามงาน ถ้าวันนี้มีลูกค้าแค่1ราย1ราย2รายเราอาจจะไม่ต้องทำ Sales Report หรือ CRM ก็ได้ เพราะว่าเราก็จำข้อมูลลูกค้าได้อยู่แล้วเนาะ แต่วันนี้ค่ะ แต่ละคนถือลูกค้าอยู่ก็ค่อนข้างเยอะ การที่เราใช้วิธีการจดจำหรืออะไรต่างๆ อาจจะจดจำได้ไม่ครบถ้วน การทำ Sales Report ก็เป็นอีกตัวช่วยหนึ่งที่จะทำให้เราติดตามงานติดตามความสำคัญของงานได้นะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ การที่เราเสนอราคาลูกค้าไปแล้ว การทำนัดเจอลูกค้า อีกรอบเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับความคืบหน้าและก็ติดตามงานบางครั้งอาจจะ ทำให้เราประสบความสำเร็จได้ดีกว่าการแบบไลน์ตามโทรตามหรือว่าพูดคุยตามทางโซเชียลหรือว่าอีเมลตามก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งของเพจ เซลล์ร้อยล้านวันนี้ค่ะ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอ ของขวัญจากพี่ๆทุกท่านเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากพี่ต้นเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับออฟโอ้เป็นข้อแนะนำที่ดีนะจากการที่เราทำขอบมาจากการที่พี่พีมาแชร์และอันนี้ก็เป็นส่วนเพิ่มก็สำคัญนะผมชอบข้อแรกแหละกฎ24 ชั่วโมงเนี่ยเพราะว่าล่าสุดผมก็เคยเจอนะแต่ผมยังไม่ถึง24 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นในการ feedback ลูกค้าเนี่ยเขาอาจจะรอคำตอบนี้แล้วเราก็อาจจะลืมเนี่ยข้อนี้สำคัญจริงๆกฎ24 ชั่วโมงส่วนข้ออื่นนะในการ feedback daily report เนี่ยและการนัดเจอเดี๋ยวนี้มันก็เป็นโซเชียลหรือว่าเหตุการณ์เฉพาะกิจจริงๆที่ต้องเข้าไปพบเจอก็ case by case face to face ขอบคุณมากเลยออฟโอเคอ๋อที่สำคัญคือไอ้ที่พูดรวมๆเนี่ยความหมายมันก็คืออย่างที่อาจารย์เชอรี่เคยสอนนะครับผม What's in it for customer ครับผม we can do it ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะพี่ต้นค่ะ ก็เป็นสิ่งสำคัญอีก สิ่งหนึ่งเนาะพี่โบค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณน้องออฟมากเลยค่ะ อันนี้มีประโยชน์จริงๆนะ คือเห็นด้วยกับพี่ต้นเลยค่ะ ตัว 24 ชั่วโมงอะค่ะ เวลาลูกค้าบอกมาแล้วอะลูกค้าอาจจะไม่ได้พูดเนาะไม่ได้กำหนดไทม์ไลน์ให้เราว่าต้องตอบเมื่อไหร่ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอาจจะยังไม่ได้คำตอบนั้นๆ แต่อย่างน้อยเรา feedback อย่างน้อยเราบอกถึง progress ว่ามันมีความคืบหน้ายังไงบ้าง เขาก็อุ่นใจ เราก็อุ่นใจ แล้วก็ได้รู้ข้อมูลเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะวันนี้เนาะลูกค้าไม่ได้คาดหวังว่าเลยเราจะต้องตอบภายในกี่ชั่วโมง แต่คือแบบวิถ้าเรายิ่ง feedback เร็วเขาก็ยิ่งแบบรู้สึกว่าเราให้ความสำคัญกับเขาเนาะพี่โบขอบคุณค่ะ พี่ป๊อกค่ะ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆครับเมื่อก่อนนี่แหละกูนี่แหละเซลล์ร้อยเรื่อง คือเมื่อก่อนจะมี mindset ที่ไม่โอเค แต่หลังๆโอเคมีการปรับน่าจะดีขึ้น ตอนนี้เหลือประมาณ 8 เรื่อง โอเค จริงชอบทุกข้อเลยนะ เพราะว่าจริงมันเป็นส่วนสำคัญเป็นพื้นฐานในการทำงานและเป็นแนวคิดดีๆ ตั้งแต่ข้อแรกเลย สัญญาเนี่ยสำคัญครับ เพราะว่ามันเป็นความเชื่อถือไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องส่วนตัวครับ commitment เนี่ยสำคัญมากครับ แล้วก็ติดตามงานอย่างเป็นระบบครับ ด้วยระบบเราเป็นระบบบริษัท ทำอะไรก็ควรจะเป็นระบบระเบียบครับ ส่วนข้อ 3 ของขวัญที่ลูกค้ามอบให้เนี่ย จริงๆมีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดี ควรจะเรื่องดีพัฒนาต่อ เรื่องไม่ดีนำมาแก้ไขครับ แล้วก็เรียนรู้ผิดครั้งแรกเป็นครู ผิดครั้งที่สองเรื่องไม่โอเคแล้วครับสี่
พี่ป๊อกยังอยู่ไหมคะ
ครับ
<laughs> โอเค
อ่ะนี่นะ เมื่อกี้ถึงข้อไหนแล้ว ถึงข้อ
ข้อ 4 <laughs>
4โอเค Sales Report เมื่อก่อนก็มองว่ามันเปลืองเวลาแต่ปัจจุบันก็เห็นความสำคัญทั้งเรื่องการติดตามงานทั้งมอนิเตอร์ครับ
สัญญาณพี่ป๊อกน่าจะไม่ดี เดี๋ยวขอข้ามไปพี่สมชายเลยแล้วกันนะคะพี่ป๊อกน่าจะหลุดไปแล้วพี่สมชายค่ะ
ครับผม โอเคขอบคุณมากครับป๊อกก็คือที่ป๊อกมาเพิ่มเติมในส่วนนี้ก็คือขอบคุณที่ออฟอะมาแชร์ข้อมูลดีๆตรงนี้ครับก็คือคิดว่าสำคัญมากก็คือว่า นอกจากเราเสนอราคาแล้วสำคัญที่สุดคือต้องปิดการขายให้ได้ก็คือข้อที่เราคิดว่าสำคัญมากที่สุดก็คือว่า สิ่งที่เรารับปากลูกค้าแล้วเราจะต้องทำให้ได้ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกๆท่านนะคะวันนี้ ก็คงมีเพียงเท่านี้ขอจบ EP นี้ไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ